อันนี้
หลานบอกว่าอร่อย
อร่อยอยู่แล้วครับ
เออ
อร่อยอยู่แล้วใช่ไหม
พ่อค้าหน้าตาก็หล่อ
ฮะฮะฮะเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
คนขายหน้าตามันดีอย่างเงี้ย
เอาแล้วสรุปไม่ขายไก่ขายขายขายตัวเองใช่ไหม
ชื่อร้านอะไรมันทำอะไรอ่ะ
อะ
จะทำกล้วยบวชชีค่ะ
โอ้ย
อ๋อทำขายเหรอ
หัวใจปื๊ดอะไม่ขายหรอก
โอ้ทำไมย่างสไตล์นี้พ่อค้ามันเป็นแนวไหนเนี่ยอี
เนี่ย แนวนี้แหละครับ
แนวนี้นะโอ้
พอย่างมาสี่ห้าปีแล้วครับ
ย่างมาสี่ห้าปีแล้วใช่ไหม
ใช่
เออเขาใช้อิงอิงอย่างนี้กันเนาะ
ใช่
อื้อหือ
เพราะว่าถ้าถ้ามันสุกแล้วเพื่อนก็จะปากปากปากไว้มันจะได้แบบว่ามันจะได้
ดูน่ากิน
ไม่แห้งอะนะ
ร้อนๆไง
ฟันระวังฟันนะลูก
มันไม่แห้ง
แล้วมันก็จะไม่
ไหนพ่อค้าหลบผมนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตนะอ่ะโอ้โหดูดู
ไก่มันก็จะไม่เย็นไง
อ่าดู
ไก่มันจะร้อนอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
ใช่
แล้วมันไม่แห้งด้วย
นี่นี่นี่
ไม่แห้งด้วยครับ แล้วมันก็จะไออบมันไปในตัว
แล้วมีอะไรบ้างมีย่างแบบไหนพ่อค้าย่างแบบไหนสไตล์
ก็ เป็นโครงเป็นเนื้อเป็นตับ
ตอนนี้เหลือแต่โครงเหรอ
ใช่ เพราะว่าเนื้อมันไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว ฮะ
ตลาดแค่ตลาดก็สามสิบไม้สี่สิบแล้ว
ต้อง
แล้วโรงงานอีก
ไปยืนตรงนู้นหน่อยได้ไหม
ทำไมล่ะครับ
จะได้ดัง ๆนี่
อืม เพราะว่าพืช
นี่ให้เขาอยากให้เห็นหน้าหน่อย
พืชย่างสไตล์นี้อยู่แล้วย่างมาห้าปีแล้ว
พ่อค้า
เนี่ย
ตอนนี้ผมมานี่กี่โมงเก้าโมงครึ่ง
ใช่
เหลือแต่โครงกับเนื้อติดโครงอะนะ
แต่แต่เนื้อ แต่โครงชุดนี้เนื้อเยอะครับ ไม่ต้องห่วง
เนื้อเยอะนะโอ้โห
โปรโมท
อร่อยทุกไม้
อร่อยทุกไม้ ไม้อร่อยแต่เนื้อไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่ อ้าวอื
อืมนี่พ่อค้าบอกตีปากเลย
ม อร่อยเนื้อสิคร
เอัอ
บ
ดีดีดีอ่าอ่าอ่า
อ่าห้าไม้ห้าไม้
โอ้โหเนี่ยป้ามานี่ห้ามาป้าร้านแกอร่อยไหม
เอามาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
อร่อยไหม
อร่อยซื้ออยู่เรื่อย
รสชาติเป็นไงป้า
เออ
ก็ดีอ่ะ
ไม้เท่าไหร่ไม้เท่าไหร่
ก็ดีก็ดีเอาเอาดูดูโลโลโล
ก็ดี
อ่า
สิบไม้แถมไม้ด้วยนะมี
นี่ครับ
ใช่ค่ะ
โปรเออ
นี่
สิบไม้แถมหนึ่งไม้ครับ ถ้ายี่สิบไม้แถมหัวใจหนึ่งดวง
นี่เป็นไงดูโหย่างกันอย่างนี้เลยนะย่างตั้งแต่กี่โมงพ่อค้า
ตีห้าครับ
ผมจะได้กินตอนตีห้าใช่ไหมถ้าผมจะได้กินอย่างอื่นต้องตอนตอนตีห้านะ
ใช้ไก่วันกิโลเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มันแล้วแต่บางวันครับถ้า
พี่โทรสั่งได้ค่ะถ้าเนื้อหนังต้องโทรสั่ง
ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะอยู่ประมาณหกสิบโล
อย่างนี้
อ่าอ่าไม้เท่าไหร่ขายอย่างนี้ไม้เท่าไหร่
ถ้าเนื้อตุ๋นอร่อยนะ
สิบบาทครับ
ค่ะใช่
อ่าเอาจัดมาสิบไม้แถมหนึ่งอ่ะอ่า
ตุ๋นก็อร่อยนะ
เลือกเอาแบบ
อ่าโอ้ยอย่างเงี้ยมันกินมันแทะดีนะจะบอกให้เนี่ยผมอ่ะ
ต้องแคะ
อันนี้ทำยากนะครับ
แล้วมีน้ำจิ้มอะไรเนี่ย
ไม่มีครับแล้วแต่จะเอาครับ
แจ่ว มีแจ่ว
เขา
มีน้ำจิ้มแจ่วให้
มีแจ่วแต่จริงแล้วไม่ต้องกินน้ำจิ้มก็ได้อร่อยแล้ว
ใช
เขาเข้มข้นอยู่แล้วไง
่
ไก่ปื๊ดไม่ต้องใช้น้ำจิ้มไก่
ไก่ไอ้ปื๊ดโอ้โหไหนพูดใหม่ที่
เออ
ไก่ปื๊ดไม่ต้องใช้น้ำจิ้มครับ เพราะว่า
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
อร่อย
เพราะว่า
หันมาทางนี้
อยู่แล้ว
รสชาติมันอร่อยอยู่แล้ว
ขออีกทีไก่นะ
เออ ไอ้นี่นะ
ไก่ปื๊ด
ไก่ปื๊ดนะเออโอ้โหของแท้เว้ย
อร่อยไม่ง้อน้ำจิ้ม
ใช่ ตอนนี้ลูกค้าติดกันงมงามไปหมดเลย
อืม เออ
ไม่ใช่ติดปื๊ดนะ ติดไก่ย่าง
อือหือ
ฟังให้จบ
ผมตกใจหมดเลย
เจ้าพูดเล่นดีนะ
นี่แจ๋วเลย
พ่อค้าอารมณ์ดีนะ
ไม่ได้ละครับ ถ้าวันไหนลูกค้าไม่เห็นปื๊ดนี่
แล้วเราขายถึงกี่โมงอ่ะแล้วตำนี่ขายเย็น
เงียบ
ขายค่ะ
เลยเหรอ
พ่อค้าบอกว่าถ้าวันไหนไม่เห็นปื๊ดเงียบใช่ไหม
ขายเก้าโมง เช้า แล้วก็บ่ายหนูก็ลงที่ตลาดนัด
วัน วันที่ปื๊ดไปผ่าไปผ่าขามา
อ๋อไปลงนะที่ไหนนะบางสายเหรอ
ไปตลาดค่ะบางครั้งหนูจะไปลงจะไม่มีอันนี้
ลูกค้านี่ถามหากันโอ้โห
เพราะตลาดนัดหนูจะไม่มี
อ๋อ
ปื๊ดเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้ว
เวลา หนูก็จะลงแค่เป็นพวกต้มน้ำตกอะไรพวกลาบก้อยอะ
ปื๊ดไม่มีวันเครียด
จ้า
สุดยอดเลยพ่อค้า
อ๋อเหลือแต่โครงแล้วค่ะ
ขนาด ขนาดสองผัวเมียเขาเถียงกันมานะ มาเจอปื๊ดพูดนะหัวเราะกันล่าเลย
ไม่มีจ้าเหลือแต่โครงแล้ว
โคติดเนื้อนะจ๊ะ
อ่ะ
จ้า
โอเคอ่ะพ่อค้า หันมานี่นิดนึง ฝากร้านตัวเองอีกทีนึงเผื่อคนจะได้รู้จักดัง ๆปื๊ดว่าไง
อ๋อ
หันหันทางนี้หันทางนี้ให้พูดพูดเกี่ยวกับกล้อง
ร้านปื๊ดติดอยู่กับอ่าโรงเรียนบางเปรี้ยววิทยานะครับ ลองมาแวะมาชิมกันได้
นี
ราคาสิบบาทครับ
่ สิบบาทแถมหนึ่งไม้ป่ะ
สิบไม้แถมหนึ่งครับ
<laughs> ผมไม่ได้กวนปืนนะครับแหม
แต่ถ้ายี่สิบไม้แถมหัวใจหนึ่งดวง
นี่ครับ จ้ะโอ
ฟังให้จบหัวใจไก่นะจ๊ะ
ไหนโอเค ปิดคลิปนะ ขายดีขายดีนะครับ